ขึ้นหลังลงขึ้น พี่อูเท่าไหร่ สอง หกสอง อ่ะ สามเร็ว หกสี่เร็ว ห้า เร็วไปด้วยกันอ่ะหก ไม่เหนื่อยนะ อ่ะให้พักผ่อนสี่เหลี่ยม เช็ค อ่ะเช็คมาถอย ผ่อนคลาย ยก ปล่อยตัวตามสบายถอย ยก เจ็ด อ่ะเช็คไว้ ขึ้นสาม เช็คไว้ ลงสาม เช็คไว้ขึ้นสาม เช็คไว้ถอยสามชิดสามชิด เยี่ยมหนึ่ง สองไปกดไปเท้านะคะ เซฟเข่านะสาม สี่ ห้า หก เร็วเจ็ด ดีคิก ยกเข่ามาแต่แล้วเช็คสไลด์ หก สาม ห้าสี่ หกห้า หก เจ็ด จมลง จมลง1 ชั่วโมงเราอยู่ด้วยกันไป คนนิดเดียวสาม ห้าสี่ จมลงห้าจมลง หก เจ็ด สไลด์ ยกแขนให้สุด ยก สอง หกสามมา อ่ะสี่ ห้า หก หกเจ็ด ทำไว้เลย พัก ไหวนะคะไม่เหนื่อยนะอากาศดีไม่เหนื่อยนะ ห้าหกเจ็ดแปดเข้ามาแขนมา ห้า หกเจ็ดแปดขาด้วยไปหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสู้ กดลงเข้าลึกๆใครที่เหนื่อยนะคะลดเบรกลง ห้าหกเจ็ดแปดชิดกัน อ่ะ